คือเวลาเขาชิงอะผมว่านอกจากเราจะตื่นเต้นแล้วที่ตื่นเต้นกว่าเราคือแฟนคลับ
อา
เขาก็นำโหวตกันมากเพราะพวกเราอะเข้าในสาขาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงยอดนิยมอะ
อะฮะ ค่ะ
กับคู่จิ้นยอดนิยมก็เลยก็เลยแฟนคลับเขาก็โอ้โห
มองมองกล้องครับสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ต้องมองกล้องฝั่งนู้นครับ
อ๋อ ไม่เคยครับพี่ขอโทษทีฮะ
อ๋อออกงานออกออกงานครั้งแรกออกงานครั้งแรก
นานๆสัมภาษณ์ที นานๆสัมภาษณ์ทีฮะ
มันตอกย้ำว่า
ครับนั่นแหละฮะ
มันตอกย้ำว่าเรา แฟน ๆ ยังคงรักเรามากเลยเหมือนกัน
ครับผมก็ทั้งพี่ทั้งแฟนคลับพี่ฟิล์มทั้งแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับคู่บ้านคู่เราอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็น่าจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆอีกต่อไปอีกหลาย
อืม ค่ะ
ๆ ปีนะครับแล้วก็ขอบคุณจริง
ครับ
ๆ ที่ช่วยกันโหวตนะครับ เห็นทุกๆงานเลย ไม่ใช่เอ่อแม้กระทั่งแบบไปต่างประเทศไปอย่างนี้เขาก็ตามไปด้วยอย่างเงี้ยได้ขอบคุณกำลังใจตรงนี้มากเลยนะครับ
ฟิล์มเองล่ะคะ เป็นไงบ้างคะ?
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆยังรักแล้วก็คอยมาให้กำลังใจสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนนะครับ ปีนี้ก็มาส่งส่งส่งต่อส่งมอบรางวัลในปีที่ยี่สิบเมื่อวานก็ปีที่แล้วก็รับไปแล้ว ปีนี้ก็มาส่งมอบรางวัลให้กับคนที่จะชนะในปีนี้
พอการที่เรามีรางวัลการันตี ไม่ว่าจะสาขาใดก็แล้วแต่อะค่ะ มันทำให้ตัวเราเองจะต้องยึดหลักอะไรในการทำงาน
ครับผม
หรือว่าการใช้ชีวิตในฐานะศิลปินบ้าง
ผมว่ามันมันไม่มันไม่มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องมีรางวัลการันตีหรือหรือได้รางวัลอะไรไหมผมว่ามันคือความรับผิดชอบของมนุษย์หนึ่งคนที่เรารับงานมาแล้วอะครับมันไม่มไม่ใช่แค่เป็นนักแสดงแต่ผมรู้สึกว่ามันในทุกๆในทุกๆอาชีพอะครับมันควรจะมีความรับผิดชอบที่ที่ที่เราต้องทำหน้าที่ของของงานที่เรารับมาอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวว่าเราเราจะมีรางวัลการันตีหรือไม่มี แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เราก็ควรที่จะทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ที่สุดแค่นั้นเอง
อย่าง อย่างวันนี้เองทั้ง สองท่านมาร่วมงานเป็นแบบแพ็กคู่ ไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆก็มีล่าล่าสุดก็ที่ปัตตาราชเนาะที่เราไปคู่
เออ
ใช่ใช่ครับ
กัน
อืม พอออกมาเจอแฟน ๆ แบบนี้มันเป็นยังไงบ้างแฟน ๆเขาก็กรี๊ดรอให้กำลังใจเรา
อะไรนะ
สอง คน อะไรแบบนี้
ขอดังอีกได้ไหมครับ
อะ
เออ แฟน ๆ ให้กำลังใจเรา สอง คนตลอด มารอกรี๊ดเรา อะไรแบบเนี้ย มันรู้สึกยังไงอะ?
ดีใจครับดีใจที่ก็อย่างที่บอกไปแหละเราเรายังเห็นแฟนๆมาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่แบบได้เจอทุกคนทุก
อืม
ครับ
คนอีกครั้งได้เห็นว่าทุกคนยังยังคอยสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ครับ
งานคู่ต่าง ๆ ยังคงมีโอกาสได้เห็นยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ก็
มีติดต่อไหมคะ
ก็ถ้ามีถ้ามีมีใครติดต่อเข้ามาก็ยินดีร่วมงานครับ
จริงๆไม่ได้เกี่ยง
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยิน
ดีๆ
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยงขอให้ได้งานนะ
ๆ
ผมบอกว่าถ้ามีใครติดต่อเข้ามาเราทั้งสองคนก็ยินดีที่จะทำงานให้ครับผม
อา
ตอนนี้ตอนนี้แบบเราสองคนมีกฎมีเกณฑ์อะไรมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะในการรับงาน คู่เราสองคน
ไม่มีนะ
ผมว่ามันเป็นความเหมาะสมมากกว่าครับแล้วก็เรื่องคิวมากกว่าเพราะว่า
เออ อืม
เราในในปีนี้เราทั้งสองคนต่างก็มีงานของตัวเองค่อนข้างเยอะ
ใช่
เราทำงานคู่มาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอะไรที่อยากทำด้วยกันโดยรู้สึกว่าแบบอยากเป็นใหม่ๆให้กับแฟนๆบ้างไหมอะ
อะไรใหม่ๆเหรอ
เรายังไม่เคยทำอะไรด้วยกันนะ
ก็ทำหมดแล้วอ่ะ
เออเหมือนเหมือนทำหมดแล้วขึ้นคอนเสิร์ตก็ขึ้นแล้วเล่นละครก็เล่นด้วยกันแล้ว
เออ
ใช่
จริงๆอะไรก็ได้ฮะ
ผมว่าผมว่าก็เป็นอะไรใหม่
จริงๆอะไรก็ได้เลย
อาจจะเป็น
เป็นไรอ่ะ
ออกงานหมายถึงว่าแบบมีแฟนมีตที่ประเทศ ใหม่หรืออะไรที่เราไม่เคยไปอะไรแบบนี้หรือสถานที่ใหม่ๆ
เออ อ่าอ่า
อะไรแบบนั้นนะครับ
อย่างล่าสุดคุณฟิล์มเองก็คือร่างทองแบบว่าทำสาวๆแบบน้ำลายไหลมากคุณแจมคะคุณแจมเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ไม่ต้องเนี่ยเมื่อไหร่
เอ
ไม่มี
อ
ไม่มีเสื้อไม่มีเสื้อข้างใน
เดี๋ยว ไม่ไม่มี
เออ
เป็นซีทูนี้
แจมแจมเห็นร่างของเพื่อนเราแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยผมเห็นเขาอัพทุกวันเลย
อา
เขาก็โอ้ยถ่ายรูปโชว์
เอ้ยไม่ลงทุกวัน เพราะว่าถ่ายไว้ไม่เยอะ
นี่ นี่นี่เขามีพยานเยอะ เขาดูอยู่กันหมด
มันทำให้เราแบบว่ากดดันอยากจะแบบว่าเหมือนเขาหน่อยไหม
ไม่ก็
กดดันแล้วเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่ร่างนั้นน่ะเมื่อไหร่
คือ ตอนแรกไม่กดดันแต่ตอนนี้เริ่มกดดันแล้ว
เมื่อไหร่
อา
เมื่อไหร่ครับ
เฮ้ยกำลังเริ่ม
เนี่ยแฟนคลับรอแล้วเมื่อไหร่ครับ
กำลังเริ่ม
เริ่มมากี่เดือน
เริ่มไปสองวัน
อา
แล้วกลับไปที่เดิม
ไม่ไม่กลับแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฟิตเหมือนเดิม
ที่ที่จะเริ่มนี่เพราะว่าเพราะเห็นหุ่นเขาเลยใช่ไหมอะ
เปล่าเพราะโดนด่ามา ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ต้องเป็นโค้ชประจำตัวให้กับแจมไหมคะ
ไม่โดนไม่โดน เคยเล่นด้วยกัน
เขาเคยเขาเคยมีแล้ว
ไม่เอาผมไม่เล่น เล่นกับเขามันโหดไปผมเคยไปต่างประเทศแล้วไปเล่นฟิตเนสด้วยกันกับพี่เขาอ่ะก็ยัดเหล็กยัดเอาแล้วเอาอ่ะคือเราก็เล่นไม่ได้
เขาเคยมีแล้วเขาทำได้เขาไม่ต้องการโค้ชหรอกโอ้โหพูดว่าอะไรนะ หมายถึงว่าไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้ว
ไม่ได้ยินแล้วตอนนี้
ว่า
แฟแจมมีคอมเมนต์ไหมคะกับหุ่นเขา
ดีครับ
อาสั้นๆเลยดี
ฟิต ฟิตฟิตจัดเลยอ่ะ
แล้วคุณแล้วหุ่น
เออ
แล้วแจมได้จับนะ
จับแล้ววันวันที่ไปนาตาลาดไงแล้วเป็นลูก
ไอ้ไอ้รู้สึกอ่ะไหนลองคิดว่ามันมันดีตรงไหน
ๆมันดีตรงไหนหรอดีทุกตรงนะของพี่พี่เขาแบบ
อา
เออ
ก็แน่น
อา ปักๆเลยนะเออ
จริงๆอ่ะถ้าอย่างแจมแจมสามารถอดอาหารเหมือนเขาได้ไหม
ๆอะไรนะ
อดอาหารเหมือนเขาได้ไหม
ผมไม่ได้อด
คุณอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิดว่าผมอดอาหารผมไม่ได้อดอาหาร
คุมอาหารใช้คำคุม
เคยคุมแล้วตอนตอนที่ก่อนจะถ่ายคุณชาย
แจมบอก
ตอนตอนนั้นผมก็โอ้ ลืมมองกล้อง ผมมาเคยคุมอาหารแบบพี่ฟิล์มครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นโหดขนาดพี่ฟิล์มของพี่ฟิล์มอะคือมันขึ้นชัดหมดเลยแต่ตอนนั้นผมแบบแค่เป็นโครงๆขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย ใช่ก็แล้วแต่เป้าหมายว่าแบบใครอยากไปถึงระดับไหน
ปีนี้จะได้เห็นร่างทองของแจมไหมคะ
ปีนี้จะได้เห็นความชัดเท่าของพี่ในร่างแจมไหมเนี่ย
ปีนี้เหรอ
โอ้โหขิงเลยอ่ะ
นั่นไง ถ้าผมตอบไปว่าปีนี้ก็จะไปผูกมัดตัวเองไว้อีก
เออ
แจมมันเหลือเดือนนี้มันเดือนวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภา
ต้อง
ครับ
แจมแจมก็นับไปว่ามันเหลือเวลาอีกหกเดือนจนสิ้นปี
ได้เห็นแน่นอน
เพราะว่าเขาบอกของกินแล้วแค่เดือนครึ่ง
ได้เห็นแน่นอน
พี่พี่ใช้เวลาเดือนครึ่งกับการลดกับการลดแปดกิโลไปล่างนั้นน่ะแจมจะใช้เวลาหกเดือนพี่ก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า
เออ เท่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ของพี่ของพี่เท่าไหร่นะ
แปดกิโลในหกสัปดาห์
คือเดือนครึ่งใช่ไหม
เดือนครึ่งแปดกิโลแต่ว่าแจมมีเวลาหกเดือนพี่ว่าแฟนๆแจมก็รอฟังก็รอดูอยู่ว่าหกเดือนที่ที่เหลือเนี่ยเขาจะได้เห็นร่างนั้นของแจมไหม
ผม
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ใช่คนที่แม่
ฮะ
แล้วฟิล์มคาดหวังกับเวลาให้เวลาเขาสักเท่าไหร่เลยครับ
ผมขอสักปี
สองเดือน
ปีครึ่งได้ไหมปีครึ่งได้ไหม
ผมผมให้มากผมให้มากกว่าผมสองสัปดาห์
อ่ะถ้าเขาทำได้เรามีรางวัลให้เขาไหม
เอออ่ะ
ทำไมผมต้องให้เขาอ่ะ
นั่นเห็นปะ
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้เขา
เป็นกำลังใจมันก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วไง
ก็มีของว่าเออถ้าทำได้เดี๋ยวเราจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวแล้วผมไม่เห็นได้เลย
อาแจมให้เขาก่อน
ผมพี่ผมเฉย
เออจริงๆเรากดดันไหมด้วยความที่แฟนคลับก็อยากเห็นว่าเอออยากให้ถ่ายรูปคู่กันกับร่างทอง
ไม่กดดันไม่กดดันครับจริงๆชอบออกกำลังกายอยู่แล้วพี่แล้วผมก็
ชอบกิน
ชอบกินด้วยหลังๆแต่ตอนนี้ก็คือคุมอาหารได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมก็กลับไปเวทเหมือนเดิมแต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกหลังอ่ะน่าจะมีปัญหาอะไรนิดนึงก็เลยว่าจะไปหาหมอพรุ่งนี้
อ๋อ
ก่อนครับ
แต่ดูหน้าเราดูกังวลมากเลยนะ
กังวลกับไอ้ที่เขาบอกว่า
กังวลหลังเหรอ
ไอ้เดือนครึ่งนะกังวลหุ่นเนี่ยฮะ
ด้วยความที่ฟิล์มผ่านมาแล้วฟิล์มมีอะไรแนะนำเขาไหมว่าต้องแบบไหนต้องทำใจเตรียมใจยังไง
ครับผม เขาเคยผ่านมาแล้วจริงๆผมว่า มันผมว่าเขาไม่ต้องการคำแนะนำอะไรสิ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจจากแฟนๆที่แบบคอยสนับสนุนเขาแค่นั้นเอง
ครับ
กดดันชิบหายได้อย่างเงี้ย
เอาเอาอย่างนี้บอกแฟนๆก่อนว่าอ่า
ก็สิ้นปีนี้
ให้งดขนมหวานก่อนในช่วงนี้
ก็คืออะไรที่เอามาให้แจมงดผลไม้งดขนมหวานงดอะไรที่เป็นแป้ง
อ่า
เอามาได้
ใช่
งดทุกอย่างอ่ะงดของกินอ่ะจบ
งดก่อนของกินแล้วก็เดี๋ยวรอดูหุ่นว่าจะเป็นยังไง
อ่า
เออ
อ่า
อ่า
แล้วถ้าร่างทองทั้งคู่แล้วแบบงานติดต่อถ่ายแบบมาจะต้อง
มันจะมีแฟชั่นคู่มั้ย แฟชั่นคู่ร่างทอง
ต้องไหม
อ้าวก็ก็ก็ถ้ามีคนจ้างเราก็ยินดียินดีทำงานครับ
ได้ฮะได้หมดเลย
อ่าสุดท้ายเราให้แจมฝากยืนยันว่า
ปีนี้ครับปีนี้ยืนยืนยันกับ
อ่ะอ่ะ
ยืนยันกับกล้องทุกสื่อ
ยืนยันมองกลาง
มากกว่ามากกว่า
หน่อยว่า
มองกลาง
ฟิล์มสองอาทิตย์เลย
ปีนี้
ทำได้จริงจัง
นะ
อ่ะพี่พี่ให้สามเดือน
สาม
สามเดือน
ให้สามเลยเหรอ
ให้สองเท่า
ตอนนี้สามนะ
เอาเป็นเอาเป็นว่าภายในปีนี้ได้ดูหุ่นผมแบบฟิตๆแน่นอน
ฟิตแค่ไหน
อาจจะไม่เท่าพี่ฟิล์ม อาจจะไม่อาจจะไม่ได้แบบ
อ่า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 
เป็นลอนๆขนาดนั้น แต่ก็จะเหมือนแจมรชตะในสมัยสมัยก่อนที่ตอนฟิตๆตอนนั้นอาจจะประมาณนั้น
อ่า อ่าอ่าทุกคนทุกคนรอแล้ว
โอ้ยพูดไปแล้วด้วยกู
ก็มีหลายกล้องอ่ะแจมเราก็อาจจะมีอาจจะมี ถ่ายทอดสดอยู่
อ่าฮะ
ไม่งั้นพี่ถามถ้าถ้าเผื่ออนาคตมันไม่ได้หกเดือนอ่ะมีอะไรไหมหรือว่าเตรียมพร้อมยังไงถ้ามันไม่ได้ตามที่ต้องการ
มันต้องได้
มีมีมีอะไรแก้ตัวไหมถ้าหกเดือนไม่ได้
บ้าพี่ไม่ถามอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว ไลฟ์สดแถลงข่าวให้ว่าไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นทำได้ทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนครับ
ทำได้ทำได้
insert ก่อนนะ insert ก่อน
อินเสิร์ตจ้ะ
เหมือนโดนลุมอ่ะเอาละ
พอไม่ได้เดี๋ยวเจ็บคอกูเลย
เจ็บคอมากอ่ะคุยเจ็บคอแล้วอ่ะ
แจมแจม
ฟิตอยู่แล้วฟิตแล้ว
แจม